มาดูเรื่องต่อมาค่ะ ในเรื่องของงานแห่เทียนพรรษากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังคะ เมื่อช่วงเข้ารายการเมื่อสักครู่นี้เนี่ย พี่สาวแหม่มนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาว่ามีท่านใดไปเที่ยวงานแห่เทียนที่ประโคนชัยกันบ้าง บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แจ้งกันเข้ามาหน่อยนะคะ สำหรับท่านใดที่ได้ไปเที่ยวกันนะคะ เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะ ก็มาบอกเล่าประสบการณ์กันนะคุณผู้ฟัง จะได้ทราบร่วมกันนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ฟังคะ ซึ่งก็ที่อำเภอประโคนชัยนะคะ ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะ รวมแบบว่าเยอะมากนะคะ ไปรวมตัวกันเยอะมากนะคะ เพื่อที่จะไปรอชมความงดงามขบวนแห่เทียนพรรษาอำเภอประโคนชัยในปี 2567 นี้แบบเต็มสองข้างทางเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะ ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักของพี่น้องประชาชน และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมกิจกรรม งานประเพณีแห่เทียนพรรษาของชาวอำเภอประโคนชัยนะคะ ซึ่งก็มากันอย่างต่อเนื่องนะคะ แบบแน่นเต็มไปหมดเลยสองข้างทางนะคะ ตลอดทั้งความยาวของขบวน ที่ในปี 2567 นี้เนี่ย ชาวอำเภอประโคนชัยนะคะ ยังคงร่วมแรงร่วมใจกันทั้งบ้านวัดโรงเรียน ที่หลอมรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวพุทธที่มีความงดงาม หาดูได้ยาก เพื่อส่งต่อไปยังรุ่นสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ จากรุ่นสู่รุ่น ภายใต้ชื่องานหลอมเทียนรวมใจประโคนชัยเทียนศิลป์ เทิดพระภูมินทร์ มหาวชิราลงกรณ์ค่ะ โดยภายหลังจากนายนฤชา โฆษศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้ไปชมความยิ่งใหญ่ของขบวนรถแห่เทียนที่มีขนาดใหญ่ ความสูงแต่ละขบวนประมาณ 5 เมตร ที่ทุ่มทุนสร้างไม่ต่ำกว่า 300,000 บาท กับการแกะสลักเทียนให้ได้ออกมาตามจินตนาการที่ช่างฝีมือในชุมชนและแต่ละชุมชนเนี่ยร่วมกันสร้างสรรค์ออกแบบมาค่ะ แล้วก็ร่วมกันลงแรงนะคะ แกะสลักให้ออกมาเป็นชิ้นงานที่ลงรายละเอียดชนิดที่ใครเห็นก็ต้องทึ่งกับสิ่งที่ได้พบค่ะ โดยขบวนเทียนพรรษาที่แห่เมื่อวานนี้เนี่ยก็เริ่มจากขบวนของวัดโพธิ์ ตามไปด้วยขบวนวัดแจ้งนะคะ ขบวนวัดโคน ขบวนวัดจำปา ขบวนวัดกลางประโคนชัย และขบวนวัดชัยมงคลค่ะ ซึ่งแต่ละขบวนเนี่ยก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาพบเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีการสอบถามรายละเอียดจากไกด์นำเที่ยวตลอดเวลาเลยถึงในเรื่องของกระบวนการทำนะคะ ความหมายของลวดลาย แนวคิดที่มาเพื่อที่จะนำมาบอกเล่าต่อ แล้วก็อีกสิ่งที่สร้างความประทับใจไม่แพ้กันเลยก็คือ การแสดงศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นอีสานใต้ของพี่น้องชาวอำเภอประโคนชัย ที่มาพร้อมกับขบวนแห่ ที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้รำลึกถึงเหตุการณ์สมัยอดีตที่ตนเองเคยใช้ชีวิตที่ผ่านมาค่ะ เพราะในขณะที่คนต่างถิ่นก็ได้ซึมซับแล้วก็เห็นความแปลกใหม่ในวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ แต่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวอำเภอประโคนชัย ผ่านการแสดงที่บอกเล่าเรื่องราวแล้วก็มาพร้อมกับจังหวะดนตรีสนุกๆนะคะ ซึ่งแต่ละขบวนก็มีการประยุกต์ค่ะ ผสมผสานให้เข้ากับจังหวะดนตรีกันตรึมนะคะ ดนตรีอีสานเหนือแล้วก็ดนตรีอีสานใต้ โดยบางขบวนที่นอกจากจะนำเสนอในเรื่องของการแสดงแล้วยังมีการประพันธ์ดนตรีขึ้นมาใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะด้วย ทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งสีสันความประทับใจที่ใครเห็นแล้วจะต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพบันทึกวิดีโอแล้วก็ถ่ายไลฟ์ถ่ายทอดสดด้วยค่ะ เป็นไปตามช่องทางต่างๆ ที่ตนเองมี เพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวดีๆ ให้กับคนทางบ้านเนี่ยได้รับรู้นั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่ได้ไปนะคะ งานแห่เทียนอำเภอประโคนชัยเนาะ คุณผู้ฟังต้องบอกปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ใครไปแล้วบรรยากาศเป็นยังไงก็ส่งข่าวสารทักทายกันเข้ามาหน่อยนะคะ แจ้งกันเข้ามาหน่อยเนาะ อิจฉาจริงๆ เลยไม่ได้ไปด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง เดี๋ยวเอาไว้เป็นปีหน้าจะไม่พลาดแน่นอนนะคะ